เฮ้ยสามกุก ตอนนี้ก็ได้ยินสามกุกขันแล้วนะครับมาจากฝั่งนู้นนะครับ เจ้าดอลล่านะครับตัวนี้
ไม่นกคนเดียวไม่คู่
นี่นะครับเจ้าดอลล่านะครับยังสุดยอดเหมือนเดิมครับประทับใจอยู่ครับวันนี้ถือว่าคุ้มค่านะครับกับการมา สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมพวกผมทางช่อง YouTube มาร์คไทบ้านนะครับหรือว่าจะเป็นเพจ Facebook มาร์คไทบ้าน หรือว่าจะเป็น Facebook ส่วนตัวของพวกผมในทีมงานนะครับ วันนี้ก็เจอกันที่ช่อง YouTube มาร์คไทบ้านนะครับตอนนี้ก็อยู่กับผมมาร์คไทบ้านครับ
อยู่ผมกล้าได้บ้านครับ
อยู่ผมโอเคบ้านครับ
วันนี้ก็เจอกันหลายคนเลยนะครับ พอดีว่าวันนี้ก็มาทั้งหมดสี่ต่อนะครับเป็นต่อดินหนึ่งต่อ ต่อพะเนียดสามต่อนะครับก็ไปกันสี่คนนะครับแต่ว่า เซียนออฟนะครับหรือว่าออฟไทยบ้านก็ยังเขินๆกล้องอยู่นะครับก็เลยไม่กล้าเข้ากล้องนะครับเดี๋ยวผมก็จะถ่ายให้ดูนะครับ วันนี้ครับ ผมจะไปตามสามกุกนะครับสามกุกนกป่าเป็นนกป่าสามกุกเสียงเล็กนะครับเสียงดีมาก อยู่ที่บ้านหนองนกฮูกนะครับ ตัวนี้เขาว่ากันว่าตามมาเยอะนะครับแต่ว่ายังไม่เคยเจอต่อดินนะครับแล้วต่อพะเนียดวันที่วันนี้ที่เอาไปก็มีแต่สุดๆเหมือนกันครับก็ต้องไปลองดูนะครับว่าจะหมานไม่หมานยังไง ก็ต้องลองดูนะครับเพราะว่า เผื่อมันพลาดนะครับเก่งขนาดไหนก็พลาดได้นะครับ ก็นั่นแหละครับวันนี้ก็เลยจะไปตามนะครับยังไม่ได้รู้หมายนะครับว่าอยู่ต้นไหนยังไง ก็จะไปฟังเสียงแล้วก็ตามใส่เอาเลยนะครับเพราะว่าพวกผมมันห่างไกลจากบ้านพวกผมประมาณ สิบกว่าโลนะครับประมาณสิบกว่าโล ก็ไม่มีหมายนะครับก็จะไปดูตามที่เขาเล่ามานะครับมีคนเล่ามาก็จะ ขับรถไปจอดฟังถ้าเห็นก็จะต่อนะครับ ถ้าไม่เห็นสามกุกก็คงได้ใส่ตัวอื่นนะครับ โอเคครับวันนี้ก็เจอกันตอนบ่ายนะครับตอนนี้ก็ประมาณ บ่ายโมงนะครับก็จะไปออกบ่ายโมงถึงค่ำนะครับไม่ได้ไปตอนเช้านะครับพอดีตอนเช้าติดภารกิจนะครับ ก็เลยจะไปออกตอนบ่ายนะครับ โอเคครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็ไปรับชมรับฟังด้วยกันเลยนะครับอย่างแรกก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมมาร์คไทบ้านและทีมงานได้ มีกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอลง YouTube ต่อๆไปด้วยนะครับแล้วก็ไปรับชมพร้อมกันเลยครับไปครับ นี่นะครับเราก็จะพามาดูนกต่อที่จะเอาไปวันนี้นะครับ นี่นะครับก็เป็นตัวนี้เป็นของเซียนกานะครับชื่อว่าอะไรครับตัวนี้
ต้นครับตอนนี้ริวต้นครับเลยชื่อต้น
ตัวนี้ชื่อว่าเจ้าต้นนะครับหลิวต้นตัวนี้แหละครับอีกฝั่ง
นี่เจ้าใหญ่ครับ อันนี้ไปสองตัวครับ
โอ้ สองตัวนะครับ เจ้าต้นกับเจ้าใหญ่ของเซียนโอ๊คครับถือตัวชื่ออะไรครับตัวนี้
เจ้าอ่างครับ อ่างตลอดครับตัวนี้
อ๋อคู่อ่างตลอดเลยนะครับตัวนี้เป็นนกต่อ นี่นะครับแล้วก็เซียนออฟที่ว่าไม่กล้าออกกล้องนะครับตอนนี้ผมก็จะถ่ายให้ทุกท่านได้รับชม นะครับ นี่นะครับ เจ้าอ่างก็เป็นของเซียนออฟนะครับ ส่วนสองตัวนี้ครับ เจ้าต้นกับเจ้าใหญ่เป็นของเซียนก้านะครับ แต่ว่าจะให้เซียนโอ๊กถือหนึ่งต่อนะครับเซียนก้าจะถือตัวไหนครับวันนี้
ไปถือเจ้าใหญ่ครับ
เซียนก้าว่าจะถือเจ้าใหญ่นะครับ ให้เซียนโอ๊กถือเจ้าหลิวต้นนะครับ หรือว่าไอ้ต้น เซียนออฟก็จะถือเจ้าอ่างนะครับ เจ้าอ่างกี่เฉลยแล้วครับออฟ
ตัวเดียวเลยครับ
อ๋ออยู่กับออฟได้ตัวเดียวนะครับ อยู่กับเซียนออฟมีตัวเดียวครับ แต่ว่าอยู่กับเจ้าของเก่าก็มีเยอะอยู่นะครับ โอเคครับ วันนี้ก็เตรียมตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่ามันบ่ายแล้วนะครับ กว่าจะไปหากินข้าวกินอะไรอีกนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้กินข้าวไปนะครับ หมายนี้ก็ที่หนองนกคู่นะครับอำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมานะครับ โอเคครับ ไปรับชมกันเลยครับ
มันอยู่แค่นี้แหละ
ตอนนี้เราก็มาถึงหมายแล้วนะครับ หมายที่ที่ว่า มีคนบอกว่ามีสามกุกขันอยู่บริเวณนี้นะครับ ซึ่งพวกเราก็ได้มาตามที่เขาบอกนะครับ พอดี ไม่รู้หมายนะครับ เพราะว่าไม่รู้ไม่รู้ว่านกขันอยู่ตรงไหนนะครับ เพราะว่ามันไกลจากบ้านผมมากเลยนะครับ ก็ตามรอยมาได้เท่านี้นะครับ ก็คงต้องได้ฟังเสียงนะครับ ตามหาอีก ถ้าโชคดีคงได้ยินนะครับ วันนี้ ถ้าได้ยินก็คงได้ตาม แต่ว่าตอนนี้ก็มีหนึ่งกุกขันอยู่บริเวณ ข้างหน้าผมบริเวณนู้นนะครับ มีหนึ่งกุกขันอยู่หนึ่งตัวนะครับ ก็คงได้ลอง ต่อกันนะครับ ก็คงได้ลองนะครับ เพราะว่ามันเป็นหมาย แบบนี้นะครับ เป็นทุ่งนาบนโคกนะครับ บ้านนี้เป็นบ้านโคกครับ ก็คงได้ลองลุ้นนะครับ ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ ขอให้ได้ตาม ใช่ไหมครับเซียนก้าครับ
ใช่ครับ
นี่ครับ มาเพราะใจรักนะครับ ยอมเสียเวลาได้กับนกไม่เป็นไรนะครับ ยอมเสียเวลากับนกได้เสมอเพราะว่าใจรักครับ นี่นะครับพานน้อยนะครับรั่วเซียนโอ๊กนะครับ ก็อาสาไปตามหนึ่งกุกที่ผมบอกนะครับ ก็ตามไปก่อนแล้วนะครับ ตอนนี้ ได้เดินตามเสียงไปแล้วนะครับหนึ่งกุกเสียงดี ส่วนเซียนก้าครับรอสามกุกรั่วไงครับเนี่ย
ตัวในขันก็ตามครับแต่ตอนนั้นอยากให้เซียนโอคอได้ เตะครับ
นี่เซียนก้าบอกว่าอยากให้เซียนโอ๊กได้ไปลองนะครับ ตัวนั้น อันนี้ก็เซียนออฟนะครับกับเจ้าอ่าง เดี๋ยวพวกผมก็จะนั่งรอฟังสามกุก สักครึ่งชั่วโมงนะครับ ยังไงเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับ ถ้าเห็น เซียนออฟก็ตามไปอีกคนนะครับ เพราะว่ามีสองกุกแกมนะครับ ขันอยู่ข้างๆกันนะครับ อีกหนึ่งตัว นี่นะครับเซียนออฟไปกับเจ้าอ่างแล้วครับ ตอนนี้ก็ตามไปทางนู้นสองคนแล้วนะครับ ก็มีนกป่าขันอยู่สองตัวฝั่งนู้นนะครับ ก็ได้ตามไปแล้วครับสองคน ส่วนพวกผมก็ยังอยู่ที่จอดรถนะครับ ยังอยู่ที่เดิมครับ รอฟังอีกเผื่อมีตัวไหนอีกนะครับ เพราะว่าเราจะไม่ต่อนกตัวเดียวกันนะครับ ให้นกต่อหนึ่งตัวต่อนกป่าหนึ่งตัวนะครับ ตอนนี้ก็รอฟังเสียงตัวต่อไปอยู่นะครับ ตัวต่อไปเซียนก้าจะไปก่อนหรือว่าจะให้มาร์คไทบ้านหรือว่าจะให้ผมไปก่อนครับ
เดี๋ยวผมไปก็ได้ครับอยากให้นกต่อดินได้
นี่นะครับ
เจอสามกุกครับ
นี่เซียนก้าบอกว่าตัวต่อไปเดี๋ยวเซียนก้าอาสาไปเองนะครับ ส่วนผมต่อดินมันก็ค่อนข้างที่จะง่ายกว่าเขาสักนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่แน่หรอกครับ ก็รอฟังกันไปก่อนนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่จอดรถนะครับ
ตอนนี้มาร์คไทบ้านจะเอานกจุดคูก่อนนะครับ เพราะนกผมเป็นนกพะเนียดนะครับ อายุกงสี่ปีครับ
เจ้าดอลล่าร์นะครับตัวนี้
ไม่นกพะเนียดไม่คู่
นี่นะครับเจ้าดอลล่าร์นะครับยังสุดยอดเหมือนเดิมครับ ก็รอฟังนกป่าก่อนนะครับตอนนี้
เออเจ้าที่เจ้าทางเอ้ยลูกหลานมาขอตามสามกุ๊กด้วยไม่ได้ก็ขอให้ได้ยินได้เห็น เออ
ตอนนี้เซียนก้าก็กำลังทำพิธีนะครับถือว่าเป็น สิริมงคลนะครับเพื่อการตามล่าสามกุก ก็ขอเจ้าที่เจ้าทางนะครับทุกที่มันมีเจ้าที่เจ้าทางนะครับก็ ต้องขอนะครับทำตามประเพณีนะครับบ้านผม ก็เซ่นไหว้โดยบุหรี่หนึ่งตัวนะครับ นี่นะครับก็ จะวางไว้ให้นะครับมีปัดใบไม้ดีๆด้วยไป เออนั่นแหละวางไว้เลย นี่นะครับ ก็จะเซ่นไหว้ไปนะครับ ตอนนี้ก็ได้ยินนกป่าขันอีกหนึ่งตัวนะครับแต่ว่าไม่ใช่นั่นไม่น่าจะใช่สามกุกนะครับนี่ อยู่ต้นนี้ใกล้ๆนะครับไม่ไกลมาก อยู่เลยต้นนี้ไปนะครับ เสียงดีด้วยนะครับ เซียนก้าครับว่าไงครับตัวนี้จะให้ผมไปไหมครับ
นี่ผมเห็นเนี่ยตรงต้นเนี้ยมันไม่ขันครับแต่ว่าบินจับอยู่ตรงนี้
นี่เซียนก้าบอกว่าทางนี้นะครับเขาจะรอดูก่อนนะครับเผื่อว่าจะใช่สามกุกนะครับ ก็จะรอฟังตัวนี้ใช่ไหมครับนี่
ครับเพราะมันไม่แน่นอนครับตอนนี้
โอ้
เพราะว่าผมเห็นเลยครับ
ครับผม ถ้างั้นตัวนี้ก็คงจะต้องเป็นหน้าที่ของผมแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเอานกต่อดินดอลลาร์ไปลองนะครับ แล้วก็จะได้ตั้งกล้องให้พี่น้อง เอฟ ซี ที่ตามรับชมทุกคนได้รับชมกันนะครับ ตอนนี้นกของเซียนออฟก็เอาไปทางนู้นนะครับ ไปไกลอยู่ครับ ส่วนนกตัวนี้เป็นนกป่านะครับเดี๋ยวผมจะเป็น คนไป ทำหน้าที่นี้เองนะครับ ก็ขอให้มันมานะครับได้เซ่นไหว้เจ้าที่เจ้าทางแล้วนะครับ โอ้โหทุกท่านครับ น่าเสียดายมากเลยครับเมื่อกี้นี้มันเห็นผมนะครับ ก็ตีตะไลขึ้นไปแล้วนะครับข้ามไปฝั่งนู้นนะครับ ไปทางนกของเซียนก้านะครับนี่ครับที่แรกจับขันต้นนี้ เลยตีตะไลขึ้นนะครับไปทางนู้นนกของเซียนก้าตัวที่เซียนโอ๊กเอาไปใส่นะครับ เรียกแล้วครับ เรียกกันแล้วครับได้ยินไหมครับทุกท่าน โอ้ก็ไม่น่าจะพลาดนะครับมันเป็นเจ้าของถิ่นนี้นะครับตัวนี้ นั่นครับ โอ้ ก็เสียดายเลยครับแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับถือว่าไล่ไปหานกทีมงานเดียวกันนะครับมาด้วยกัน ใครได้ก็ไม่เป็นไรนะครับส่วนตัวผม ก็จะลองใส่ดูนะครับที่ตรงนี้ เผื่อว่ามันจะดึงกลับมาหรือว่ายังไงนะครับก็ต้องรอติดตามรับชมนะครับ ผมก็จะใส่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะปักขึ้นนะครับตรงนี้แหละ ตอนนี้ก็เอาเจ้าดอลลาร์ใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เจ้าดอลลาร์ นี่นะครับยังจับได้นะครับ นี่ก็เป็นคลื่นนะครับระยะห่างประมาณหนึ่งคืบนะครับสำหรับหลายๆท่านที่ถามผมมาในสูตรของผมนะครับ เจ้าดอลลาร์ก็ยังไม่เล่นนะครับกำลังแต่งขนอยู่เมื่อกี้นี้ก็เล่นคากองนะครับผมกำลังปักคลื่นอยู่ผมเลยได้มาเคาะกองไว้นะครับเดี๋ยวมันจะขันนกป่าจะมาก่อนนะครับ นี่นะครับนกป่าก็เสียงคู่อยู่ฝั่งทางนู้นนะครับสงสัยจะเข้า นกของใครหรือเปล่านะครับ นกของทีมงานเดียวกันนี่แหละครับ ถ้าเขาได้ก็ไม่เป็นไรนะครับถือว่ามาด้วยกันนะครับไม่มีปัญหา ถือว่าไล่ไปให้เขานะครับรอดูว่าเจ้าดอลลาร์จะเป็นยังไงบ้างนะครับวันนี้ เดี๋ยวผมก็จะตั้งกล้องให้พี่น้องได้รับชมนะครับนี่ครับขาตั้งกล้องของผม ทำเองนะครับเดี๋ยววันหลังจะมาถ่ายให้ดูแบบละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะตั้งกล้องไว้นะครับ โอ้อะไรกันครับเนี่ยลืมกดถ่าย โอ้ผมเสียดายเลยครับ อุตส่าห์ตั้งกล้องนกเล่นอย่างดีวันนี้ลืมกดถ่ายซะงั้น แต่ว่าตอนนี้นกมันไปเข้าร่วมของ ทีมงานอีกคนนะครับคือเจ้าต้นของเซียนกานะครับมันไปเข้าร่วมครับ ก็แบบตอนที่ผมมาที่ผมบอกนะครับมันอยู่ตัวนี้แล้วตีตะไลขึ้นไปทางนู้นนะครับตอนนี้มันไปเข้าร่วมตัวนู้นนะครับมันเลยไม่มา ก็รอดูว่ามันจะเหยียบไหมนะครับนก ถิ่นนี้เหนียวจริงๆครับคนมาตามเยอะ สามกุกก็ยังไม่เจอเลยนะครับวันนี้ คงต้องรอดูตอนเย็นๆครับตอนนี้ก็บ่ายสองแล้วครับ นี่นะครับทีเด็ดของเรา อุตส่าห์ขันเอาอย่างดีนะครับวันนี้ ดันลืมกดถ่ายนะครับเพราะว่าผมลดแสงลงมันมืดก็เลยมองเห็นไม่ชัดนะครับ เมื่อกี้ก็กดไปนิดนึงนะครับตอนคนมาแล้วก็ได้ยินเสียงนิดเดียวนะครับ ได้เห็นเด่นนิดเดียวครับนี่ครับเจ้าดอลลาร์นะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะเก็บขึ้นก่อนนะครับเพราะว่า ทีมงานแล้วก็ผมเองก็หิวข้าวนะครับ ก็คุยกันว่าจะเก็บนกก่อนนะครับแล้วค่อยเข้าหมายมาใหม่ ตอนนี้ก็จะไปหากินข้าวก่อนนะครับไปหาซื้อข้าวกินในบ้านนี้ก่อนนะครับก็ต้องไปขับหาร้านข้าวอีกนะครับก็จะเก็บนกก่อน เดี๋ยวมารอดูหมายต่อไปนะครับทุกท่าน ตอนนี้ก็เก็บเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เจ้าดอลลาร์ เมื่อกี้ผมก็ได้ย้อนดูในกล้องแล้วนะครับ ไม่ใช่ลืมถ่ายนะครับผมกดถ่ายอยู่ครับแต่ว่าอากาศมันร้อน โทรศัพท์ก็เลยกล้องตัดเองนะครับถ่ายได้ประมาณสิบห้าวินะครับ ก็ดอลลาร์ยังไม่ขันเลยนะครับเห็นแค่ตอนผมเดินออก ก็ตัดไปก่อนนะครับ เสียดายมากครับวันนี้ดอลลาร์เล่นประทับใจมากเลย โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปหาร้านอาหารกินข้าวกันก่อนนะครับเพราะว่าหิวมากแล้ว ตอนนี้ บอกเลยครับว่าโคตรหิวเพราะว่าผมยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงมาเลยนะครับมาจากบ้าน ก็ไม่รู้ว่าจะไปได้กินอะไรนะครับ เห็นร้านอาหารอะไรก็จะกินนะครับ นี่นะครับก็มาถึงทีมงานแล้วนะครับก็นั่งรออยู่เป็นไงครับเซียนก้าเจ้าใหญ่วันนี้
ก็ขันโยนครับ
ก็กำลังขันเรียกนะครับแต่ว่า
ประทับ ประทับใจทั้งสองตัวครับ
นกป่ายังไม่เข้านะครับเจ้าต้นเป็นไงบ้างครับ
ก็นกป่าเข้าอยู่นะครับ แต่คนหิวข้าวครับก็เลยไปไล่ออกครับ
โอ้นกเข้าอยู่นะครับเพราะว่าตัวที่ผมไล่ไปนะครับมันก็ไปเข้า นกเจ้าต้นของเซียนก้านะครับ แต่ต้องไล่ออกนะครับ เพราะว่าคนหิวข้าวมากเลยครับ ตาลายนะครับ เพราะว่ามันอยู่กลางป่าด้วยนะครับ
คุณ
ก็เลยต้อง
ไหลงอมาทางหนองซอยอีกโอ้
โอ้คนไล่งวมาทางนกต่อนะครับ เดี๋ยวคงต้องเก็บนกต่อทุกตัวก่อนนะครับ จะได้ไปหากินข้าวแล้วค่อยมาเข้าหมายใหม่นะครับ ช่วงเย็น เซียนก้าประทับใจนกตัวเองไหมครับวันนี้
ประทับใจทั้งสองตัวครับ
อ๋อก็โอเคนะครับ ถือว่าโอเคครับ ไม่ถึงยังไม่มีแต้มแต่ก็ประทับใจนะครับ ไม่เป็นไร ผมก็ประทับใจเจ้าดอลลาร์นะครับ โอเคครับ เราจะไปหากินข้าวกันก่อนเลยนะครับ ขันไหมอ๊อฟ นกขันไหม
ไม่ขันไม่ขัน
นกป่ามีขันนะครับ นกต่อยังเรียนดีไหมนี่
เงียบปิด
นกต่อก็ไม่ค่อยเรียน วันนี้เป็นยังไงบรรยากาศไม่ดีนี่ ลมผด ก็นกเซียนออฟบอกว่าวันนี้นกต่อเล่นไม่ประทับใจสักเท่าไหร่นะครับ หมายนี้ เพราะว่าลมแรงนะครับ นี่ดูภายรอบนะครับ ก็ลมแรงจริงๆแหละครับ วันนี้อากาศร้อนแต่ลมแรงครับ นกต่อใส่ตัวไหน ข้างหลังมันนะครับ ก็โอเคครับ ไปกินข้าวไหมมึงหรือจะรออยู่นี่
รอนี่แหละ
เซียนออฟจะรออยู่นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะออกไปกินข้าวข้างนอกนะครับ ไปครับ ขายไหมขายอยู่หรอวะ
ก็นี่ขายตามสั่งไหมครับ ก็นี่ขายตามสั่งไหมครับ
ขายครับ
เอาเลย
ไปช่วยกัน
กะเพราหมูกรอบเจ็ดบาทครับ กะเพราหมูกรอบเจ็ดบาทครับ อ๋อผัดกะเพราก็ได้ครับ กะเพราหมูหมูสับ ครับ เจ้าบาทครับ เอาพิเศษสี่สิบครับเผ็ด
ดู มีอะไรนะครับ อาหารตามสั่งเนี่ย
อาหารตามสั่งก็มีผัดมีก๋วยเตี๋ยว ผัดกะเพราหมูเนื้อ
อ๋อผัดกะเพราเนื้อครับ
ได้แล้ว ใส่กล่อง
กินนี่แหละครับ
เอาผัดกะเพราเนื้อกันครับ
เปลี่ยนเป็นผัดกะเพราเนื้อสองจาน ครับผม
เอาเผ็ดๆครับ พิเศษสี่สิบครับ
เอาพิเศษสี่สิบสองจานเลยก็ได้ครับทั้งนั้น ครับผม
แล้วซื้อน้ำไปให้เซียนกา
ซื้อมาให้พวกมันเนี่ย ไอ้อ้อมมันกินเขามาเหรอเนาะ
มันกินมาแล้วนี่
เออ
วางก่อนแหละ
ไอ้กาก็กินมาเหรอ เองมีแต่กินเนาะก็เลยหิว จ้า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  ตอนนี้ก็กินข้าวอิ่มแล้วนะครับอันนี้ก็จะซื้อไปฝากเซียนก้ากับเซียนออฟนะครับ เพราะว่ามันไม่มาด้วยนะครับมันกินข้าวมาแล้วก็จะซื้อขนมซื้อน้ำไปฝากนะครับเอาไปเอาน้ำลูกพี่ ลืมน้ำอีกโอ้ตายกู ก็ซื้อไปฝากทีมงานนะครับ
ยืมตังค์อีกสองบาท
นั่นแหละถือว่า
เหลือสิบบาทได้ได้ถึงว่า
เออมาเถอะ นี่นะครับก็ซื้อไปฝากทีมงานนะครับ หลังจากกินข้าวเสร็จ นี่นะครับเราก็จะเอาขนมที่ซื้อมาไปให้ทีมงานนะครับ เอา ดอลลาร์นะครับ ดอลลาร์ นี่ครับเจ้าต้นนะครับอันนี้ พเนียดผมเอง ดอลลาร์ครับ วันนี้ก็ คงไม่ได้มี หลักต่อไปนะครับหมายต่อไปแล้วเพราะว่า เนื่องจาก รถส่งไก่นะครับ ผมนัดส่งไก่ตอน เย็นนี้นะครับเพราะว่าทีแรกเขาโทรมาบอกว่า จะมาถึงช่วงกลางคืนนะครับผมก็เลยตกลงกับเขาเลยมาต่อนกนะครับ ทีนี้เขาเลยโทรมาบอกใหม่นะครับว่า จะมาถึงแล้วนะครับผมก็เลยต้องรีบเก็บกลับบ้านนะครับ ก็คงไม่ได้มีหมายต่อไปนะครับ เดี๋ยวตอนนี้กำลังรอทีมงาน เก็บนกเก็บอะไรอยู่นะครับคงมี แค่หมายเดียวนะครับวันหลังค่อยมาใหม่นะครับสามกุกยังไม่เห็นเลย ผมโทรถามเขาแล้วนะครับว่าเขาว่าอยู่ตรงนี้แหละครับ ก็คงมาใหม่วันหลังนะครับวันนี้ก็คงได้ปิดคลิปไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวรอทีมงานมาครบทุกคนเราก็จะปิดคลิปกันนะครับ นี่ครับเซียนก้าก็มาถึงแล้วนะครับ ดูจากหน้าตาแล้ว เซ็งเลยไหมครับ เซ็งเลยไหมครับนี่วันนี้
เซ็งมากครับ ต่อนกมาครับเพิ่งจะมาเป็นครั้งนี้ครั้งแรกครับ
เพราะว่าต้องกลับก่อนเวลานะครับ ที่จริงว่าจะกลับช่วงเย็นนะครับ ทีนี้เลยรถส่งไก่มาถึงก่อนนะครับ เจ้าใหญ่เป็นไงบ้างครับ ช่วงที่ผมไปกินข้าว
ถือว่าเล่นดีครับน้องป่าก็กำลังมาครับ
นกป่ากำลังมานะครับ ตอนนี้
เนี่ยน้องป่าอยู่นี่ครับเนี่ย
ก็ไปกินขนมนะครับ ผมซื้อมาให้แล้วครับ
ถึงเนี่ย
เฮ้ยเงียบเงียบเงียบ เฮ้ยสามกุก ตอนนี้ก็ได้ยินสามกุกขันแล้วนะครับ มาจากฝั่งนู้นนะครับ ได้ยินไหมเฮ้ย เสียงกาได้ยินไหม เป็นสามกุกที่เสียงดีมากเลยนะครับ ตามคำล่ำลือเลยนะครับ เสียงน้อยนะครับกลมๆ
นี่นะครับ
โอ้เสียงดีเลยครับโอ้มาเห็นตอนผมจะกลับบ้านครับ หมายนี้สงสัยต้องได้มาแก้มือใหม่นะครับ ไม่รู้ว่าโทรศัพท์จะได้ยินไหมนะครับเพราะว่าลมแรง แต่ว่าคนได้ยินเสียงขันอยู่นะครับนี่
ไกลมาก อยู่ไกลอยู่
มาไหมครับ
มาครับ แต่ว่าต้องลงไปทำธุระก่อนนะครับ
วันนี้เสียดายนะครับรถส่งไก่มาก่อน โอ้โห นู่นนะครับ
เสียงใสกิ้วเลย
โอ้โห ตอนนี้ก็เก็บนกทีมงานเก็บอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะได้ปิดคลิปแล้วนะครับทีนี้แต่ว่าดันมันได้ยินสามกุกก่อนนะครับโอ้โหทำไงจะนอนหลับครับทีนี้
นี่แหละ คือเนี่ย ผมจะบอก ไอ้เวลาที่เราวางนกอะนกตามกุ๊กนี่มันไม่มันไม่ขันครับแต่พอเราเก็บปุ๊บมันขันนี่คือคือความมงคลเลยครับเนี่ย
ใช่นะครับเพราะว่าที่แรกไม่ขันตอนนี้มาขันนะครับ
คือเหมือนท้าทายครับแบบเนี้ย
เหมือนเรามันท้าทายเรานะครับนี่ โอ้โห นกก็เอามาหมดแล้วนะครับทีนี้ เดี๋ยวจะปิดกล้องแล้วนะครับโอเคนะครับทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการมาตามสามกุกนะครับเป็นการดูหมาย ก็ได้เห็นตัวแล้วนะครับสามกุกที่เขาล่ำลือกันนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจำเป็นนะครับเพราะว่าเรานัดรถส่งไก่ตอนเย็นนะครับ เราก็กะว่าจะมาต่อนกถึงเย็นแล้วยังจะกลับไปส่งไก่นะครับ แต่ว่าพอดีว่ารถส่งไก่เขามาถึงก่อนนะครับ ก็เลยต้องกลับก่อน คลิปนี้ก็เลยได้คลิปไม่เต็ม ถือว่าไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันได้ต่อนิดเดียวนะครับมาไกลอีกต่างหาก ก็เลยต้องรีบกลับนะครับ แต่ก็เห็นแล้วครับสามกุกเห็นพิกัดแล้วนะครับ ถ้าไม่มีใครมาได้ไปก่อนนะครับ เราต้องมาตามอีกแน่นอนนะครับสามกุกตัวนี้เสียงใสมากเลยครับ ตอนนี้ก็เก็บนกเก็บอะไรเป็นที่เรียบร้อยครับประทับใจอยู่ครับวันนี้ถือว่าคุ้มค่านะครับกับการมา โอเคครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้มาร์คไทบ้านและทีมงาน ได้ทำคลิปวิดีโอต่อนกวิถีชีวิตบ้านๆลงให้ทุกท่านได้รับชมด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ